สวัสดีครับ นี้เดี๋ยวตอนนี้ผมได้ลำโพงดอกนี้มาใหม่นะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นดอกของ BOSE นี่ตอนนี้ สองจุดห้า นิ้วนะครับ เห็นในอ่าที่เขาขายเขาบอกว่าเป็นดอกของ BOSE นะครับ สี่โอห์ม ยี่สิบ วัตต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลองต่อ เปรียบเทียบนะครับ กับดอก เอช เค ที่เราใช้ใช้กันอยู่ ดูขนาดนะครับ หน้าตา อ่าอันนี้ สอง นิ้ว สอง โอห์มนะครับ สิบสอง วัตต์ กับตัวนี้อ่า สองจุดห้า นิ้วนะครับ สี่ โอห์ม ยี่สิบ วัตต์ เดี๋ยวผมจะเอามาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็ลองอ่าฟังเสียงกันดูแล้วกันว่าตัวไหนถูกใจหรือถูกหูนะครับ ผมก็เดี๋ยวยังไม่ได้ลองฟังเลยครับ เพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวเราลองดอกที่เราคุ้นเคยกันก่อน เดี๋ยวผมต่อกับแอมตัวนี้นะครับ แอมผมก็ ห้าสิบ ห้าสิบ แอล ครับ ผมก็สั่งมาครับ ตัวละร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท เราลองมาใช้ดูเอา แล้วก็ย้ายไอตัว volume เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังสั่งตู้ไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาชุดนี้มาประกอบลงตู้ดูนะครับ ชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้นะครับ ผมจะเอาชุดนี้มาประกอบลงตู้ดูกับ passive อ่า น่าจะ สองจุดห้าถึงสาม นิ้วนั่นแหละครับ เดี๋ยวผม ลองตัวนี้ก่อนโอเค เดี๋ยว ตอนนี้ผมจะใช้อะแดปเตอร์นะครับ หาไม่ได้อะตอนนี้เอาเอาไอ้ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน สิบสอง โวลต์นะครับ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ เอ้ย สอง แอมป์ สอง แอมป์นะครับ เอามาลองใช้ไปก่อนว่ามันอาจจะขับเสียงไม่ค่อย อ่า ไม่ค่อยเยอะได้ ได้เท่าไหร่ อาจจะขับเสียงได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อน อ่ะ มีเสียงออกมาแล้ว เดี๋ยวผมต่อบลูทูธก่อนนะครับ เดี๋ยวหาบลูทูธก่อน บลูทูธ บลูทูธตัวนี้นะครับ นี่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  ซินยี่ อ่า ไอตัว แอมบอร์ดตัวนี้นะครับ มันต่อเข้ากับแอปได้ด้วย เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวนะครับ ผมยังไม่ได้ต่อแอปเลย นี่เดี๋ยวต่อบลูทูธไปก่อน เปิดเพลง Test Sound อาจจะเค้นประสิทธิภาพของตัว สองนิ้วตัวนี้ออกมาไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ตู้มัน ลืมไอแอมตัวนี้นะครับ ชุดแอมตัวนี้นะครับ ขับออกมาได้ข้างละห้าสิบวัตต์นะครับ ลำโพงมันสิบสองวัตต์มันอาจจะรุนแรงไป แต่เสียงดีผมว่า อ้าวมือมือผมไปแตะโดนสายไฟ มือผมแตะไปโดนละโอเคตอนนี้พอก่อน เดี๋ยวผม เปลี่ยนไปใส่ดอก สองจุดห้า นิ้วดูครับ ผู้บอกน่าจะขั้วใหญ่นะ เพราะว่าข้างในนี้มัน มีสีแดงๆอยู่ครับ คิดว่านะ เดี๋ยวลองดู สีขาวบวก อ้าว มือไปแตะโดนไหนอะ ผมว่าตัว สองจุดห้า นิ้วตัวนี้ มัน ขับได้เยอะกว่านะครับ ผมว่ามันน่าจะเพิ่มเสียงได้เยอะกว่า หรือว่ามัน เป็นที่ตัวมัน ยี่สิบ วัตต์ด้วยก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองเอาไปลงตู้ครับ อันนี้ก็ คร่าวๆนะครับ ก็เอามาให้ดูประมาณหนึ่ง เอามาลองเทสดูนะครับ เดี๋ยว ผมจะจับมันลงตู้อีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทดสอบรีวิวให้ดู อีกทีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเพลงก่อน หรือว่าหรือว่ามันลองต้องเข้าไปปรับ ในแอปก่อน หรือเปล่า ผมไม่ได้โหลดแอป อ่าโอเคครับก็เอามาลองให้ฟังกันประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอามันไปลงตู้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ